เจียมออกมาออกมาจากไก่ไอ้จ้วงเจียมเอ้ยออกมาจากไข่
สบายดีเด้อพี่น้อง
เจ้าน้องตัวใหญ่ๆ
สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน
ลูกได้กันเนาะ
หากก็มาแต่ในเมืองอันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
กระดิบกระดิบไป
ไปเอาไปเอาหลอดหลอดไฟ
กระดิบกระดิบมา
สั่งสั่งหลอดไฟมาแต่หลายมื้อละสองสามสี่มื้อละ
จะเอ๊ะ
ต้มเตี้ยมอยู่กับหญ้า
จะเอ๊ะ จะเอ๊ะ
หากะตื่นต้มเตี้ยมใครแต่บ่ได้กวนหญ้า
จะเอ๊ะ
โตก็บ่ได้กวนหญ้าเด้อหญ้าก็ได้เฮ็ดแนวกินให้ช้างกินอยู่เด้
จะเอ๊ะ
เด้
จะเอ๊ะคนน้อยๆ คนน้อยๆ เนี่ยต่อไปเลย ต่อไป
บึ้มบึ้ม
ต่อไปทางอื่น
หากะมาพี่น้อง นี่คือกล่องหลอดไฟพี่น้อง <laughs> กล่องหลอดไฟจิพี่น้องเบิ่งดูมันใหญ่แค่ใดจนสิเอามาบ่อยากได้ บ่ได้สิแกะให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเบิ่งอันฝาเพดาน
ไปเบิ่ง เพดานก่อนพี่น้อง หมดใส่แล้วเข้าทางหลังบ้านแล้ว สร้างพักผ่อน เออเพิ่นขึงล่ะ สร้างพักผ่อน นี่ ขึงแล้วขึงแล้ว เพิ่นก็ใส่แล้วเด้พี่น้อง ใส่บ่ได้ เหลือแต่ขึงลวด ขึงลวด อยู่เทิง ถือว่ามันก็เฮ็ดงานไวแต่พี่น้อง มื้อนั้นเกือบ อันนี้เกือบแล้วพู้นแหละ ลมก็แรงแรงพี่น้องเอ้ย วึ่นๆอยู่ แรงไปแรงร้อนลมร้อน โพดโพว่าร้อน ถือว่าเพิ่นก็เริ่มใส่เหล็ก ไว้ทั่วเบิดหลังแล้วพี่น้องยังเหลือแต่ครึ่งครึ่ง
ยอมขึ้นมาเปิดให้พี่น้องดู
ครึ่งลวด
อยู่
มาเปิดกล่องก่อนพี่น้องเอ้ย
เออ เปิดกล้อง
บ่แม่นว่าแนวอยู่แนวกินดอกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือสั่งมาเอง
มาป้าไปเบิ่งป้าไปเบิ่งป้ามีหยังมีหยัง
สั่งมาเองสั่งมาเอง
ซื้อเองบ่
มาเกือบบ่อยากได้บ่
ดอกใหญ่บ่
อืม บ่กะบ่ใหญ่ปานใด
ได้ก็ได้คือ
อันนี้
อืม เปิดเบิ่งดู ของไทยบ่
เอาดอกมุ่น
อู้แบบนี้งามอยู่
เฮงๆเลย
เป็นยางเนาะ
อืม ก็บ่ได้น่าพอปานใดเนาะ เด้พี่น้อง
ที่จริงก็ นี่ดอกไฟมันคือ
เพิ่นบ่ได้แพงเท่าใดเนาะ
อืม
แต่ว่าก็แพงเติบเด้พี่น้อง ห้าร้อยเท่าใดก็
ห้าร้อยสามสิบ
ห้าร้อยสามสิบ เบิ่งดู เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งนำพอดู
เอาประกอบได้บัด มันใส่หลอกมันละมุนบอก มันได้ เออใส่หลอกมันละมุนไป
เบิ่งดูหาจับมัน
เบา
อืม อืม ตัวใหญ่ๆก็สิเป็นยางแต่ว่าใหญ่ๆกว่านี้เนาะ
มันสิหุงอะไรเนาะ โอ้ยเจ็บอยู่พี่น้อง เก็บไว้ก่อนเบิ่งลายๆเอา ดอกแบบแรกจะสั่งแบบไหนมันมีจังงาน
มันจะมีอยู่ สองหรือสามแบบนี้ มันจะมีสามแบบ สั่งหลอดไฟว่าไว้พี่น้องเอ้ยไว้ติด
ดอกแรกผ่านไป หลอดสองหลอดสามก็ก็ตามมา อันเดียวกันเบิดบ่จังเนาะ
บ่ สั่งโบราณ ว่าที่สิให้อันเดียวกันเนาะพี่น้อง
ขาดเลือ
นี่
โอ้
แบบนี้แบบนี้งามเนาะ
เบิ่งในหูคืองาม
นี่ได้จ้ะ
ถ้าไปเบิ่งใกล้ๆคือธรรมดาอยู่
ใส่ของมันไว้เบิ่งดูฮะขอเบิ่งดู เออ
สี่สิบเลย
เฮาเฮาสั่งเองเลยเนาะ ไป ตัวนี้ก็งามอยู่ คิดว่ามันสิเป็นแก้วเนาะ เออเอาขึ้นนี่ได้ อืม
ก็ได้เข้าห้องนอน
ของนอนใหญ่ตัวแรก ของนอนใหญ่ตัวแรก เอ้ยผักละ มาส่งพอดีเลยของมาหอดพอดีเลย สั่งประมาณสองมื้อ
มือเดียวก็เหาะรอบอยู่ลาวคืนเดียวเท่านั้น
จากนครหลวงเวียงจันทน์ผู้ได้สั่งอยู่ตัวเมือง
รถขนส่งมันก็เดินดี
ตัวเมือง
เดินดีขนาดนั้น
ว้าวแบบได้นี่ แบบเดียวกันบ่ อืมนั่นคือของโทงมันจ้ะ
อืมสามอันของโทง
บ่
ของโทงเนี่ยสามหลอดเอ๊ะ
ทั้งหมดจะหลอดหกบ่
หก
ทั้งหมดละหกหลอดแต่ละห้อง เลือดแต่ตาแมวพี่น้องไฟตาแมวหลอดวงกลมมันยังยังบ่ทันนั้น บัดเพิ่นแทกวัดให้แล้วเพิ่นแหละเพิ่นสิ ซื้อตาแมวแพงดอกพี่น้อง
หลอดละร้อย
แต่ละร้อย
หลอดละร้อยป้าย
แม่
ประมาณแปดหลอดไม่ได้ตาแมวกัน
แม่
หมอน้อยๆก็อยากเปิดน้ำบ่หาม อยากเปิดน้ำบ่
มีส่วน จับรถมาแล้ว
มีส่วนร่วมอีกเนาะ
ก็ได้ไม่จะสิอันเอาขาเปียกมาเสร็จ
จะสั่งจากแบบไหม
หก
สามแบบผ่านป้าย
สามแบบไปแหละสามไปมันสิตรงปก
เออนี่อันเดียวกัน
เออตัวนี้อันเดียวกัน
สามหลอดสามหลอดของโทงอันเดียวกัน
โอ้โห
ตัวนี้เด้
หืม คือกระโหลกคือเขียดเลยสิ ตีตีตี ว่าที่เอาแบบเดียวกันนะคะอู้ อุ้ยแบบนี้งามอยู่เด้อ อ่ะมันรุดบ่ มันรุดเขาในหมดจ้ะ มุนมุน เด่น เห็ดนะ หืม ยังอยู่ล่ะ มันก็ยังมีส่วนบ่
ฝึกบู คือเท้ามาจอดตั้งอยู่
เราใส่ผิดด้านบ่
แต่อะไรถือเกี่ยวกัน
อืม บ่อยู่บ่ มันบ่อยู่
เก้าหอดไม่บอก
คือสิได้ถ่ายไปแท้
ก็นี่คือบุ้ยหาทง
เอาเป็นตัวโชว์มันบ่เนาะ เอาเป็นเอาตัวโชว์มันแล้วมาให้ ตัวแบบทดลองหั้นนะ เอามาเบิ่งกล่องนี้ดู เวลาเขาจะซื้อนะโอ้ยทงดูเขาจะมา แถมหู ลมไฟ
อันนี้ในหุ่มหมดละ
อืม
อ่าบายอีกเป็นก็ได้ เอ้ยดินอีก
เพลงกันยังเพลงกันชวนห่วง
มันก็ยังมีส่วนห่วงคือกัน
อ่าหัวมันคือแดงๆมันเป็นอย่างเนาะ
ฮะ จ้าเป็นยัง เป็นยังล่ะเป็นยัง น้ำไปดักจับมาลูก อืม
อยากซอย อยากบาย นานนานนาน
น้องตาไม่อยากเนาะ
นาน นานเดี๋ยวเบิ่งกล้องอยู่นะ ไอ้หัวนะฮะ
แบบสุดท้าย
บริเสียค่าฝากเนาะ
ก็จะจ่ายให้
กิ๊กจะ กิ๊กจะ
พอลดน้ำแต่เขาเจ้าบ่ลดให้
บรุษ
เขาเจ้าจ่ายค่าฝากให้ ยังดีอ่ะรุ่นนี้คือบ่มีถุงวะ
นี่ปกติมันก็ติดกันเนาะ
มันมาติดอยู่ใช่น่ะ
อืม
เอาเอาเอาทางนี้ที่ออก เห็นบ่ จะต้องเอาทางนี้ออก
มาเลดยังอ่ะนะน้อยๆนะ
ตัววังกี้เนี่ยจะเอาทางนั้นเขา
เออเรียกเบิ่งตัวเองพุ่น
ทางนั้นเขา
เออกิ๊กจะ
ไม่มีกันเลย
เอ้ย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 
เออจะเป็นน้ำเนี่ยออกเห็นบ่
อะยังอะนะ
เอออืม
เอ้ยหูจักผู้เรียกเบิ่งตัวเองพุ่นตามุม
เนาะ
ให้พี่น้องเบิ่งดู
กิน
นี
น่ะเบิ่งตัวเองฮะ
่
อ๋อคือสิมาดูลาขนาดเดือนละหำนะ
มึงแน่ใส่ก็ขึ้นแล้วพุ่น
ดูลามาเห่าแล้วเนี่ย
มันจะทนทำไมแล้ว
ไม่ได้เปิดประจำ
หลอดหลอดนั่นเนี่ยหาร้อยพี่น้องหาร้อยหาร้อยยี่สิบหาร้อยสามสิบ โสดไปส่วนห่วง
ตรงไหนวะที่มันนั่นนะตัวนี้เนาะ
อืม
มีสี่ดอกค่ะดอก
เอาตัวเป็นน้ำน้ำหอ
ดอกสี่ห้าร้อย
นี่นะกระลุกกระลุก ตัวน้ำเนาะ
อายอายเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดันกลับมาว่า
เอ้ยยา กิ๊ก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  ไปซื้ออยู่
มันเป็นล็อกมัน
โอ้พอแต่ละลิ้น
หอนเนาะ
อยู่เลย
อืมนี่ ทั้งหมดหกหลอด
หกหลอด
ไป ไป เด้อไปข้างนอกไป เอาหอได้ไหมใช้นมให้กินอีกมื้อนี้กินนมหน่อยเลย นอนหลาย นอนหลายนอนหลาย
เชื่อ
กินนมหน่อยกินนมหน่อยแม่กดน้ำใส่ ยังกินอีก ติงติงติ ไปไหนกับบัวมาจ้าไปได้มาเลยเมื่อแล้ว
เมื่อแล้ว ไปบุญคืนนี้เพิ่นว่า
เออว่าเราจะไม่เท้าฟังอ่ะพอละพอละ
ไปบุญแล้วก็โอ้ยเครื่องก็บ่ละลายดอกเขาขายนะเพิ่นว่า นี่เด้
เจเน่ไปบุญ
ตัวนี้ ตัวนี้แหละเพิ่นว่าเพิ่นนุ่ง
เห็นไหมพี่น้องเอ้ยเปิดกล่องแล้วก็อัปเดตเพดาน
อยู่ข้างใน
พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นี่ ไปกันมา อะไรบ่เห็นจ้ะนี่พี่น้องเอ้ย